ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ คลิปนี้ก็นมัสเตค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ปูกำลังรอขึ้นเครื่องนะ ที่จะไปเมืองมุมไบค่ะ ในอดีตเนี่ยก็คือเมืองบอมเบย์นะคะ เคยเป็นเมืองหลวงด้วย แต่ว่ามุมไบเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองแห่งศิวิไลบอลิวูดดาลงดาราบอลิวูดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่เมืองนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะสวยแค่ไหนแล้วก็ไปไหว้เทพคือมูเตรูนะ ใครมาดูคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆทุกคน ไปเราเริ่มเดินทางกันเลยค่ะ จากสายการบินแอร์อินเดีย เป็นสายการบินนานาชาติของประเทศอินเดียนะ ลุยเลย
อาหารนะคะที่เครื่องบินก็เหลือแต่เป็น vegetarian นะคะ เออ เราอยู่ห่างเครื่องเนาะ
เออ อยู่ในอยู่ในนี้ค่ะซองสีขาวอยู่ใต้ถาด ไม่ไม่
สายการบินแอร์อินเดียนะคะ ก็ พอนั่งได้ อ่า โชว์สมุดนิดนึง สมุดนิตยสารแอร์อินเดีย สวยให้เขาดูนี่
This one December นะคะ ผ่านการใช้มาสิบสิบเอ็ด
โอ้โห
วันเอง
โอ้โห
นี่สามสิบเอ็ด December เครื่องสำอาง คือเขาเอาเข้าไปอ่านในห้องน้ำ
โอ้โห สภาพแบบ เนี่ย สภาพเย็นมากอะ แล้วดูขาดแบบ โอ้โห เขาไปทำอะไรขนาดนี้
แต่ดาราเขาจะเป็นเหมือนดาราบอลลีวูดอย่างเดียวเลยนะไม่มีดาราสากลไม่มีดาราแบบอินเตอร์
อ่า บอลิวูด อื้อหือ เลิศ ตอนนี้เราก็จะเครื่องกำลังจะ landing ลงแล้วนะคะเพื่อนๆอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีเราก็จะถึงเมืองมุมไบค่ะ มุมไบเนี่ยเป็นเมืองทางใต้ของอินเดียนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาช่วงธันวาคมแล้วก็ไม่ได้เจออากาศเย็น แต่ก็คือเดินได้นะ ไม่ได้ร้อนแบบ ถ้าร้อนจัดๆเนี่ยต้องเป็นช่วงแบบเมษาพฤษภามิถุนาช่วงนั้นที่ข่าวออกอะว่าแบบอินเดียร้อนมาก ร้อนจนคนตายแล้วคงแถบย่านนี้แหละค่ะ อินเดียใต้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเที่ยวพร้อมๆกันนะคะ นี่นะคะ
สวยนะ
สนามบินเขาโหอลังการงดงามมาก เนี่ย เป็นฝาเบียร์เหรอ ฝาเบียร์
แต่ชุดพี่อะสวยนะ
นี่ค่ะ ฝาเบียร์ ฝาขวด สวย
มันเป็นแผงวงจรเว้ยโปมันเป็นแผงวงจร
อืม เหรอ
ใช่เนี่ยเป็นแผงวงจร
ห้องน้ำอินเดียค่ะ ไดเป่า เป็นไง รถ รถของดิฉันในทริปนี้นะ <laughs> สี่คนดิฉันก็จัดใหญ่เล่นใหญ่เหมือนเดิมค่ะ เล่นใหญ่ค่ะ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่มุมไบค่ะ อันเนี้ยสมัยก่อนชื่อว่าบอมเบย์นะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นมุมไบจะอยู่ทางใต้ของประเทศอินเดีย แล้วก็ทะเลที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือทะเลอาระเบียนซีนะ ปูจะอยู่แถวทางใต้โซนนี้นะคะ มาเที่ยวกันที่มุมไบปูเน่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้องค์พระพิฆเนศองค์แรกก่อนนะคะ ของทริปนี้ อ่า เพราะว่าตอนนี้คนจะไม่ค่อยเยอะข้างใน ก็เป็นโอกาสเหมาะในการมาขอพรนะคะเพื่อนๆ
รองเท้าได้
เออจะฝากตรงร้านไหนก็ได้
แอ
It's all पूरा two fifty.
เป็นไทย
How much นะ
It's two fifty ma'am, पूरा all.
two fifty
สองร้อยห้าสิบเหรอ
สองร้อยห้าสิบรูปี two fifty รูปี
Yes.
อ๋อ
ก็ประมาณร้อยร้อยยี่สิบบาท
This is called puja. Puja.
อ๋อปูจา
เรา
Puja thali and you get back.
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
Small, small two hundred.
ไม่ไม่เราต้องซื้อ เพื่อจะฝากรองเท้าไม่ใช่เหรอ
One fifty.
ก็
นะ
กระจายร้านไหมล่ะ กระจายรายได้ไหม
อันแล้วแล้วแต่เอา
อ่าอ่าแล้วเธอชอบสีชมพูเหรอ How much how much
Three, three hundred.
โอ้ย three hundred โอ้
Two hundred?
two hundred โอเค
Yeah, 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 yeah.
สองร้อยให้สองร้อยรูปี ก็แปดสิบบาท
Two hundred. Yeah, come inside two hundred.
เนี่ย flower very good อืมโออันนี้เราซื้อดอกไม้ก่อนนะ ก็ซื้อดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ สองร้อยรูปี ก็เดี๋ยวจะเข้าไปกราบสักการะด้านในกัน เขาก็จะมีไอ้ที่ล้างหน้าล้างมืออยู่ตรงนี้นะ
เรามาเริ่มกันที่วัดแรกนะคะ วัดสิทธิวินายกะค่ะ ก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศที่ประทานพรในเรื่องของความสำเร็จชื่อเสียงโด่งดัง เพราะว่าหลายๆคนที่เป็นมหาเศรษฐีแล้วก็เป็นดาราดังเนี่ย มากราบสักการะขอพรวัดนี้ก็จะได้เงินได้ทองได้งานกันกลับไปก็เลยเป็นที่มานะคะ ที่ประชาชนทั่วทุกมุมโลกเนี่ยอยากจะมากราบสักการะที่นี่กัน
กลัวไหมอ่ะเพื่อน
ฮะ
คิวกลัวไหมอ่ะ
ไม่ต้อง โอเค พอเราอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาขอพรกับหนูนะคะ ตอนนี้เราถึงที่ตลาดโคลาบ้ามาร์เก็ตแล้วนะคะ ก็จะเป็นตลาดท้องถิ่นขายของเยอะมาก แต่เมื่อกี้ที่เราผ่านมาก็คือมีพวกร้านช็อปแบรนด์เนมใหญ่ๆก็หลายเจ้านะ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างปูอยากได้พวกสาลีอะค่ะเอาไว้ใส่ไหว้ องค์พ่อนะ จะได้แบบเฮงๆปังๆนะคะเพื่อนๆไป เพื่อนฟิกระวังนะจ๊ะท่อ ใหญ่ๆแบบร้าน
Tea, tea, black tea, green tea.
อ๋อ อันอันนี้เขาให้ไป อ่ะ เธอ เธอดม ฉันไม่เอา ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ อืม โรงแรมใจกลางตลาด ถืออย่างนี้วิธีการกินปานิปุรีนะคะ คุณต้องถือชาม เขาจะทั้งหมดหกลูก โคเร โคเร นี่แหละ นี่แหละอืม
อินเดียสไตล์นะ
อ่ะ จุ้มแน ว
Food in one time, huh?
อ่ะ ได้ได้ได้อ่ะ มากินกินกิน อ่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะเพื่อน
โรงแรมปูคืนแรกเนี่ยอยู่ใจกลางของตลาดเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เดินเล่นช้อปปิ้งกันแบบสนุกสนานนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูร้านไก่ที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าดังของเมืองมุมไบเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูว่ามันจะอร่อยจริงไหมไป
อันนี้จะเป็นร้านอาหารอินเดียนะคะ เขาจะทำครัวกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปนั่งกันตรงอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือข้างใน ร้านอาหารนี้นะ นี่นะคะ ร้านนี้ดังนะ
ชื่อร้านบาดิมิยานะคะ ก็จะดังในพวกเรื่องไก่ย่าง แต่ถ้าปูอ่านชื่อร้านผิดต้องขออภัยนะคะ ทุกคนก็ตามพิกัดมาตามนี้เลย
ไก่ชิคเก้นติก้า อันนี้ไก่ไก่อะไรนะเจ๊
ไม่อร่อย แล้วก็เค็มอร่อย
ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบรูปีนะคะสามร้อยห้าสิบรูปี
อันเนี้ย chicken chicken ตันติคาบับ
อ่า chicken กันติคาบาบอ่า อร่อยนะคะ
อ่ะสั่งเพิ่มเลยค่ะพี่ อืม
อ่ะ เรามาชิมกันค่ะ
อืม
ต้องเอา
อันนี้คล้าย
กลิ่นหอม หอมใหญ่ ส่วนเขียวๆ
ๆเอออันนี้มันก็สดชื่นเนี่ย
เอาลง <laughs> เพื่อนไม่ได้กดให้นะคะ
กินอีกรอบ กินอีกรอบ
อ่ะกินอีกรอบ อันนี้คือชิคเก้นติก้า
ซ้อมเหรอ ตอนนั้นเห็นเขาวางแล้วไงคะแล้วก็เห็นเขาถือเราก็ไม่รู้ว่ามัน
อืม นี่ค่ะ กินกับแป้ง อืม โอ้มาเร็วมาก นี่ไงขาไก่ อืมอืม
ไก่ย่างบ้านเรา
อ่ะโอเค เอาเอาพอดีละเงี้ย เนี่ยจิ้มเข้าไปเลยค่ะ
โดยรวมก็อร่อยใช้ได้นะคะ แต่ว่าปูมีร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งนะ จะอยู่คลิปท้ายๆประมาณ อี พี สาม อี พี สี่ รอติดตามกันด้วยนะคะ
ต้มหมูนะคะ กำลังเดินที่ตลาดวุ่นวายวุ่นวาย ไปค่ะ เราเดินเล่นที่ตลาดนะคะ โอ้ ของขายเยอะมาก You you go first, it's okay. เหมือนมุมไบอะมันเป็นเมืองแบบว่า เมืองนักท่องเที่ยวแล้วก็บอลิวูดอะเนาะมันก็จะไม่ได้ถูกเท่ากับพวกเมืองอื่นๆนะ เนาะเจ๊เนาะมันขายในนักท่องเที่ยวขายตาม เนี่ยไปรถเมล์เขานะคะ ก็นั่งนั่งรอได้ รอรถเมล์ เนี่ยของขายเยอะมากคล้ายๆแบบสำเพ็งเราเลยอะคือแบบย่านเนี้ยพลุกพล่านมากเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ารุ่นสมัยใหม่นะคะ ไม่ค่อยได้เจอแบบเสื้อผ้าสาหรีอะไรอย่างเงี้ยเลย อ๋อนี่ไง พวกสาหรี ฮะ ฉันพอแล้ว เดี๋ยวฉันหาผลไม้แล้วกูอ้วน
เราก็อยากลองกินดูอ่ะกิน
วันนี้ไม่ได้กลับโรงแรมง่ายๆแล้วค่ะ ซื้อกระเป๋า shopping bag กันตั้งแต่วันแรกเลยเห็นไหมเนี่ย happy happy ดูสิ shopping bag ได้กันคนละใบ พาแบบประมาณ สามร้อย รูปี สี่ร้อย รูปีนะคะ ก็คือร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะ อืม นั่งนั่งนั่งตุกตุกเล่นนะคะ <laughs> โรงแรมไม่ขับ นั่งตุกตุกเล่น <laughs> โอเค ตอนนี้อินเดียนเกตก็ปิดแล้วนะคะ
โรงแรมนี้ชื่อว่า Taj Mahal Hotel นะคะ ก็จะมีสถาปัตยกรรมแบบคล้ายยุโรปมากๆเลย อยู่ตรงข้ามกับอินเดียนเกตเลยค่ะ อินเดียนเกตเนี่ยก็คือเป็นประตูแห่งเมืองท่านะคะ ในสมัยอดีตที่อังกฤษเข้ามาปกครอง เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะคะ ปูก็จะพามาดูภาคช่วงกลางวันกันบ้าง อาหารเช้าโรงแรมที่เราพักนะคะ โรงแรมปูนอนเนี่ยเรียกว่า Sun City มันก็จะอยู่ใจกลางตลาดเลย หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จนะคะ ก็จะเดินทางกันสู่เมืองปูเน่ episode แรก อี พี หนึ่ง ก็เอาแค่นี้นะคะ เบาๆกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่เพจ Miracle Tour Thailand Guide Poo ปูมีขายทัวร์จอยทั่วโลกอุดหนุนปูได้นะจ๊ะ